ราคามาถึง
เมนูแรกนะครับเมนูแรกเนี่ยก็เป็นกระทงทองนั่นเองท่านผู้ชม
ของว่างอ่ะ กระทงทองนี่เคยได้ยินนะคะ
นะ จริงๆกระทงทองก็จะเป็นอาหารว่างซึ่งต้องเรียกได้ว่าเป็นอาหารว่างสไตล์ชาววังนั่นเอง
อืมค่ะ
แต่นี้ก็มีการ นะครับ ทำหลากหลายมากขึ้น
อืม
นะเพราะก็มีขั้นตอนวิธีการทำอะไรต่างๆซึ่งสมัยโบราณเวลาทอดกระทงทองผู้หญิงก็ต้องนั่งทอดอะไรอย่างเงี้ย
อืมสวยๆ
ซึ่งประดิษฐ์ประดอยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วกระทงทองเนี่ย
ค่ะ
มีมีหลายสิบสูตรมาก
อ๋อคือเยอะแยะเลย
ในส่วนของไส้ท่านผู้ชม
อืม
นะแต่ตัวเนื้อแป้งใส่ที่ทำในกระทงก็จะมีหลากหลายเช่นเดียวกันนะ
ค่ะ อืมก็สูตรใครสูตรมัน
วันนี้ผมทำแบบ ง่ายๆ
ค่ะ
โดยผมใช้แป้งท่านผู้ชมครับ
นี่แป้งอะไรคะ
ใช้แป้งสาลี
ค่ะ
นะครับตัวนี้แป้งสาลีหนึ่งถ้วยครึ่งนะครับ
กับ
กับแป้งข้าวเจ้า นะครับเท่ากันหนึ่งถ้วยครึ่งเท่ากัน
เท่ากันใช่ไหมคะ
นะครับท่านผู้ชม ตัวเนี้ย ผมจะให้
ได้ค่ะ อนุญาตล้างมือ
อ่านั้นเขา นวดแป้ง นะ แล้วท่านผู้ชมเห็นเห็นกระทะที่วางอยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นที่ตั้งน้ำมันแล้วผมเองเนี่ยต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบไว้นะ
ค่ะ แล้วแม่พิมพ์ป่ะคะ
อ่าเขาเรียกพิมพ์กระทงทอง
พิมพ์กระทงค่ะ
แม่พิมพ์อยู่นี่
โอเค แม่พิมพ์ที่ดีนะเนี่ย
แม่พิมพ์อยู่นี่อันอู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 ฮัลโหลอ่าตอนนี้นะครับพิมพ์ตรงลองแช่ไว้ผมเติมด้วย
เนี่ยเกลือเหรอคะ
ท่านผู้ชมเกลือเล็กน้อยนะครับแล้วก็ อาจจะมีน้ำตาลสักนิดหนึ่งแต่ไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดน้ำตาลเยอะท่านผู้ชมครับ น้ำตาลเยอะเนี่ยเขาจะไม่มีกลิ่นบราวน์
อ
มาก่อนืนะฮะเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมกำลัง
ม
เพื่อจะเลือกเอาเฉพาะไข่แดงท่านผู้ชม เฉพาะไข่แดงอย่างเดียวนะฮะท่านผู้ชมครับ ไข่แดงวาง นี่ กล้อง
เย้
เดี๋ยวไข่แดงวางแล้วก็
ใช้กี่ฟองค่ะ
ใช้ไข่แดงสองฟองครับ
โอเค
เอาแล้วครับท่านผู้ชม
อ่ะ
อ่ะไข่แดงสองฟองนะตัวผมเก็บไว้ตรงนี้ เดี๋ยวได้ นะใช้มือคนเลยเลยผมมีน้ำปูนใสกับน้ำเปล่าท่านผู้ชมครับอ่ะคน คนแป้งกับไข่แดงได้เลยค่ะ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็
อันนี้น้ำเปล่าใช่ไหมคะ
มีน้ำใช่ ท่านผู้ชมน้ำเปล่า นะครับ นะครับ แล้วก็น้ำปูนใส ท่านผู้ชมครับคนไปเรื่อยๆ ไม่ได้กรวดน้ำนะท่านผู้ชมนะ
ยัง
ยังใช่ไหม
อ่า
อ่าฮะ นะเริ่มเหนียวแล้วนะนวดเลยฮะนวดให้เข้ากันเลย นะท่านผู้ชมเห็นไหมผมบอกแล้วว่าทำไมต้องให้มือสาวๆเขานวดท่านผู้ชมถ้าเกิดกล้องซูมมาเนี่ย จะได้ดูแบบ สละสลวยหน่อย เพราะโปรดิวเซอร์เขาบอกว่านิ้วเชฟอ่ะ ต้องดูไกลๆฮะห้ามดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆมันจะไม่เหมือนนิ้ว ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ
เห็นด้วย แซวเล่นนะ
อ่ะท่านผู้ชมดูดูอ่ะให้เขาให้คนนิ้วสวยนวดไปเรื่อยๆเดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดมีอะไรนวดเงี้ย
ค่ะ
ก็จะให้
อ่าเป็นมือนวดนะ
ฝึกฝึกไว้เป็นมือนวด ตอนนี้เนี่ยผมต้องการให้ ใช้ตัวนี้นวดเข้าไป
อ๋ออย่างนี้นะคะ
อ่า อ่าฮะท่านผู้ชมครับนวดไปเรื่อยๆนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกันให้เหนียวเพราะว่าทั้งเหนียวแล้วจะมีความกรอบด้านใน
อ๋อต้องให้มันเหนียวเหนียว
ก็ให้เหนียวๆก่อนท่านผู้ชมเพราะว่า เห็นไหม คือการนวดเนี่ยท่านผู้ชมก็มีวิธีหนึ่งเราใส่เราใส่ ตัวไข่แดงไป
ค่ะ
นะเพราะมีเพื่อเราไปทำให้มีมีโปรตีนมากขึ้น
อืม
แล้วก็การนวดก็จะทำให้กลูเตนกลูเตนในในแป้งสาลีอ่ะมันออกมาก็จะเหนียวมากขึ้นเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นะเอาละโอเค ตอนนี้ค่อยๆ
นิ้วด้วนเหรอ
เอานิ้ว <laughs> เอาละฮะผู้ชมนวดไปเลยนวดไปเลยอ่าตอนนี้ก็ตอนนี้ผมพยายามจะใส่น้ำปูนลงไป
อ๋อนวดไปเลย
ท่านผู้ชมครับ นะฮะ นะ ค่อยๆใส่นะครับท่านผู้ชมมันก็จะเหลวไปเรื่อย นะ แล้วนวดแป้งอ้าวนวดไปเรื่อยๆมา พอเราแป้งเรานวดเสร็จแล้วท่านผู้ชมครับเราจะใส่กรองเลย เอาท่านผู้ชมครับช่วงที่รอครับตรงนั้นช่วงที่รอที่เราแป้งผมว่าแนะนำให้ทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง
ค่ะ อืม
คือให้แป้งได้มีการหมักตัว
อืม
เออภาษาไทยนึกออกแล้วว่าหมักตัวเองนะฮะให้แป้งได้ได้มีการหมักตัวเองให้มันมีความ เข้าเนื้อกันมากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งช่วงนี้ผมจะมาทำไส้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับไส้ผมวันนี้ผมทำง่ายๆมากจริงๆแล้วกระทงทองที่ผมรู้เนี่ยมันก็มีหลายไส้มาก ผมทำกระทงทองไส้หมูสับข้าวโพดหวานท่านผู้ชมก็เลือกใช้ได้ทั่วไปอาจจะเป็นไส้เจก็ได้ ซึ่งหลายๆอย่างมาผัดนะครับนะเป็นไส้เจไส้ไก่
อืม ค่ะ
ไส้กุ้ง
คืออะไรที่เราอยากทานก็สามารถทำได้
ได้ นะวันนี้ผมก็จะมีหอมใหญ่
หอมใหญ่อะค่ะ
นะครับหั่นเป็นเต๋าเล็กๆนะครับท่านผู้ชม หอมใหญ่หั่นอย่างนี้ก่อนท่านผู้ชมพอหั่นอย่างนี้เสร็จ ท่านผู้ชมก็จะหั่นประมาณ อย่างนี้หั่นนะ เต๋าเล็กๆประมาณนี้นะครับ
อืมเป็นเต๋า
นะ
โอเค
ท่านผู้ชมได้หอมใหญ่ หั่นเป็นเต๋าแล้วแต่ข้าวโพดเนี่ยข้าวโพดหวานผมก็ ผ่าไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ชอบกินข้าวโพดไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
น่ะ
เห็นแล้วทำเห็นแล้วทำ
รู้ใจ
ทำตา แล้วผมมี
นี่อะไรคะ
ท่านผู้ชม มีเม็ดถั่วลันเตา
อืม
นะจริงๆนี่เม็ดถั่วลันเตาสดเลยนะครับ ก็มาใส่มันจะกรอบๆมันหวานถ้าท่านผู้ชมก็อาจจะใช้เม็ดถั่วลันเตาแช่แข็งก็ได้นะครับ
เล็กมาก อืม
หรือสโนว์พี
ค่ะ
นะ ถ้าท่านผู้ชมใช้น้ำมันผัดก็ อันนี้ใช้น้ำมันชานะครับ
ค่ะ
รอให้มันร้อนนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมจะสามารถใส่ผักได้อย่างอื่นเพิ่มเติมบางคนก็ใส่แครอท หั่นเต๋าให้มีสีสัน
อืมอ่าชอบ ค่ะ
บางคนก็ใส่ เกี๊ยมฉ่ายบ้าง ให้กรุบกรอบ
จิ้ม อ๋อ
บางคนก็ใส่แห้ว เขาใส่ได้หมดอ่ะท่านผู้ชมฮะ
อ๋อให้มันมี texture แบบกรุบกรับกรุบกรับ
บางคนก็ใส่เห็ดหอมไม่หั่นเป็นเป็นเต๋าเต๋าก็อร่อยอีกอย่างหนึ่งชนิดหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
อืม คือแล้วแต่ความชอบของเราเลย
ใช่ เมื่อน้ำมันร้อนท่านผู้ชมครับ
ใส่หอมใหญ่นะคะที่หั่นไว้ใส่ลงไป
ใส่หอมใหญ่กัน หอมใหญ่ใส่ไป ผมต้องการผัดหอมใหญ่ นี่
ชอบกลิ่น หอมใหญ่ผัดเนยหอมใหญ่ผัดน้ำมัน
หอมใหญ่ผัดเนยหอมใหญ่ผัดน้ำมัน ทีนี้ข้าวโพดท่านผู้ชมครับ
อืม
ข้าวโพดต้องจริงๆแล้วต้องต้องเป็นเม็ดๆต้องเป็นเม็ดๆนะฮะ
นึกว่าต้องใส่หมูใส่ข้าวโพดก่อนนะ ค่ะ
น้ำมันจะเยอะแล้วผมก็ใส่ถั่วไปนิดนึง นะฮะเม็ดถั่ว
ดูสีนะคะน่าทาน
ใช่ตัวนี้ท่านผู้ชมครับผมเห็นส่วนน้ำมันเยอะเนี่ยคล้ายๆผมจะรวนผักให้มีสีสันก่อนนะครับท่านผู้ชมผมก็ใช้ว่า pre-cooking หนึ่งรอบท่านผู้ชมเห็นได้ว่าผมก็ตัด
อืม พักไว้ก่อน
เห็นไหมฮะ เห็นไหม ซึ่งตอนนี้ อ่ะผมก็ไว้ไว้ตรงนี้ก่อน ท่านผู้ชมทีนี้ ตัวน้ำมันตัวนี้
น้ำมัน
เราก็จะมา
ผัดหม
ทำหมูให้สุกก่อน
ูแล้วก็ปรุงใช่ไหมคะ
ใช่เราก็จะมาปรุงรส ที่หมูให้เรียบร้อยก่อน เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมตั้งน้ำมัน
โอเค
เพื่อที่ถ้าเกิดเยอะเกินไปท่านผู้ชมครับก็จะไม่ให้มันมากอ่ะ แล้วก็เราจะใส่เนื้อหมู
ค่ะ
ท่านผู้ชมให้ร้อนแล้วเราก็ใส่เนื้อหมู ซึ่งถ้าเกิดให้ผมแนะนำ เนื้อหมูกับผัก
อืม
เท่าๆกัน นะครับ ตอนนี้ผมใส่พริกไทย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ มี
ผงกะหรี่
ขมิ้น ผงกะหรี่นะครับผงกะหรี่
ขมิ้น อืม
แล้วก็มี
น้ำตาลนะคะ
น้ำตาล ที่ผมจะต้องปรุงรสในเนื้อหมูให้เรียบร้อยท่านผู้ชมครับแล้วก็มี
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว นะ นี่ผัดรสจัดพอเนื้อหมูสุกท่านผู้ชมครับตัวนี้
แล้วเดี๋ยวจะมีแป้งมีผัก
เราก็จะใส่ลงไปใช่ไหมฮะ
ผักที่เราผัดไว้เมื่อกี้นะคะ
ตัวนี้เราใส่ลงไป นะ พอใส่ลงไปแล้วท่านผู้ชมตัวนี้ก็
โอ้สีสันน่าทานขึ้นมาเลย
เห็นไหม สีมันจะมีความ
สีแบบสด
สดใส จริงรสชาติต้องจัดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมรสชาติจะต้องจัดจ้านมาก รสชาติสุดยอดท่านผู้ชมแค่นี้ต้องให้กรอบๆนิดนึงแต่พอปิดไฟแล้วท่านผู้ชม
เรียบร้อย
ผมก็ยังมีวิธีที่อีกอันหนึ่งที่ผมไม่ได้ทิ้งตัวนี้
ค่ะ
ที่จำไว้เลยนะครับท่านผู้ชมว่า เราเองเนี่ย
อืม
เราจะต้อง นะครับ ท่านผู้ชม เพื่อที่จะ
ตักพักไว้นะคะ
หนึ่ง ไม่ให้น้ำมัน
เพราะว่าเดี๋ยวโดนแป้งแล้วแป้งเราจะไม่กรอบใช่ไหม
ใช่แล้วท่านผู้ชมนะฮะ ผมพักไว้อย่างนี้เพราะนั้นมันต้องเป็นแห้งๆทานแห้งๆแล้วกรอบแต่มีรสชาตินั่นเองท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็พักทิ้งไว้อย่างนั้นสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ในเมื่อไส้เสร็จแล้วท่านผู้ชมนี่ ผมเอาไส้ นะแค่ลองนิดนึงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ เนี่ย ตอนนี้เราก็ได้ไส้กระทงทองแล้วเห็นไหม
อืม
เราได้กระไส้กระทงทองเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม
ต้องพักไว้
เราก็ทิ้งไว้งี้ เพื่อที่จะรอ
ให้เขาเย็นตัวลงหน่อย
เพื่อที่จะรอ
ค่ะ
นะครับที่จะมีกระทงมา
อืม
แล้วก็จับไส้ใส่ เพราะฉะนั้นจังหวะเดียวกันขั้นตอนต่อไปท่านผู้ชมเราก็
แค่นั้น ก็คือทำกระทงใช่ไหม
อ่าตอนนี้เดี๋ยวผมเตรียม เตรียมจังหวะนิดหนึ่งท่านผู้ชมตอนนี้ น้ำมันกำลังดี นะฮะเราจะลองน้ำมันด้วยเหมือนกัน ว่า
ร้อนไหม น่า
นะครับ น้ำมันที่เหมาะสำหรับทอดนะครับท่านผู้ชมไม่ ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา
อืม
นะครับถ้าเกิดมีเดี๋ยวนี้มีเครื่องวัด
อุณหภูมิ
สบายๆอุณหภูมิท่านผู้ชมเราจุ่มตัวนี้แล้วดูนะครับเราก็ เราก็เทน้ำมันออกจากพิมพ์ครึ่งหนึ่ง
เทน้ำมันออก อ๋อครึ่งเดียวนะคะ
ครึ่งเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็เหลือไว้ครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะ
ค่ะ
แล้วเราก็มาจุ่มตัวนี้
อ๋อแล้วมันยังมีความร้อนของน้ำมันที่อยู่ข้างใน
แล้วเราก็มาจุ่ม ใช่ท่านผู้ชมครับแล้วมาจุ่มตัวนี้ นะ มาจุ่มตัว ตัวพิมพ์นะครับ
เอาพิมพ์ที่มีน้ำมันครึ่งนึงนะคะจุ่มลงไปในแป้ง
ตัวนี้ท่านผู้ชมแล้วก็
แล้วก็ลงไปในกระทะอีกทีหนึง
ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะฮะ ตัวนี้เราจะห้อยไว้ก่อนสักระยะหนึ่งก่อนนะครับประมาณสัก สามสิบวิ
อ่าโอเค
ถึงหนึ่งนาทีนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แล้วเราเสร็จแล้วเราก็ค่อย ค่อยค่อยวางลงไป
อืม
เพื่อให้มันเป็น
เป็นกระทงใช่ไหมวางได้
สามารถ สามารถเป็นฐานวางได้ ตอนนี้เหลืองกรอบ
อืมสีสวยมาก
นะฮะ
กระทงทองจริงๆเหลืองทองนั่นเอง
นะ อ่ะเหลืองทอง เอาล่ะตอนนี้นี่วันนี้ผมมี ท่านผู้ชมถ้าเกิดมีงาขาวงาดำนี
อ๋อเข้าไปในแป้งใช่ไหมคะ
่ มันก็จะมีอีกนิดหนึ่งท่านผู้ชมว่า
มีความหอมขึ้นมาใช่ไหม
อ่าเราก็ใส่งา เราอาจจะเพิ่ม เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า ลูกเล่น
อ่า คือถ้าไม่มีน้ำมันอยู่ในอุ๊ยอีกแล้วถ้าไม่มีน้ำมันอยู่ในนี้ครึ่งหนึ่งอะค่ะ
ไม่ร่อน
คือ อ๋อแป้งมันจะไม่เกาะขึ้นมาใช่ไหมไม่ร่อน
ไม่ร่อนไม่ร่อน มันไม่ร่อนง่ายขนาดนี้มันไม่หลุดออก
เข้าไปซะเยอะ อ๋ออุ๊ย
อ่ะอ่ะ
สามรอบ
เห็นไหมคือสมาธิไงใช่ไหม
คุยกับเชฟไหมคะ
น้ำหนักมือ อะไรฮะ แล้วไป
โทษเชฟก่อน
เดี๋ยวท่านผู้ชม ท่านผู้ชมผมเองเนี่ยไม่เคยทำกระทงทองได้สวยขนาดนี้นะฮะ
เพราะใครคะพูดเลยค่ะ
เพราะว่าทำกับคนสวยท่านผู้ชมโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค ทำคนสวยก็ก็ต้องสวยนะฮะ
พอไหมคะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับพร้อมแล้วครับ ลองทำ ลองให้ทัน นะไหนๆก็ทำกระทงแล้ว
เราต้องตักเยอะไหมเอ่ย
ตักให้เต็มๆเลยพอดีคำนะฮะใส่ไปนะฮะ
อ๋อแบบ
อันนี้ท่านผู้ชมใส่เย็นได้แล้วก็เก็บไว้สักพักก็ได้
อืม
แต่ไส้มันต้อง
อู้ตายลูก
นะ นะ เอาละฮะท่านผู้ชม
พอไหมคะ
ลองใส่ปากดูก่อน
ใส่ปาก
ใช่ใส่ปากดูก่อนว่ามันอร่อยไหม
อร่อยมากแน่นอน
นะครับ ส่วนเดี๋ยวผมจะ ท่านผู้ชมครับก็จะใส่ไปท่านผู้ชมครับใส่ขนาดที่พอเหมาะ
อืม
เสร็จแล้วก็มีสีสันหน่อยท่านผู้ชมครับนอกจากเขียวทองแล้วนี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
สีแดงบ้างนั่นก็พริกใช่ไหมคะ
เห็นไหม โดยพริกที่ผมเนี่ยตอนแรกผมหั่นแล้วทีนี้เนี่ยก็แช่น้ำแข็งใช่ไหมครับ ที่นั้นเอาน้ำแข็งมา
ใช่น้ำแข็ง
แต่เวลาพริกมันเจอน้ำแข็งมันก็จะหนาว
ก็เลยงอ งอ งอ งอ
นะ
เรียบร้อย โอ้
มันช่าง
น่าทาน น่ารักด้วย
มันช่างสวยอะไรขนาดนั้นท่านผู้ชมอ่ะให้คนสวยยกแล้วโชว์ด้านนี้เลย นะ
เจ
แล้วอยากให้ซูมเข้ามาท่านผู้ชมครับว่าสวยมากน้อยแค่ไหน
สวยมาก
ท่านผู้ชมครับ นะเป็นเสร็จไปแล้วนะหนึ่งเมนู
หนึ่งเมนูใช่แล้ว
เมนูแรกสำหรับวันนี้ผมว่าเป็นเมนูที่ง่ายมาก
ง่ายๆ ใช่แล้ว
แล้วก็สามารถทำและเก็บไปได้
ค่ะ
พอเย็นตรงนี้เราก็ใส่แวคคัมได้กล่องพลาสติกที่เป็นสุญญากาศ
อืมแต่ก็ยังกรอบอยู่ใช่ไหมคะ
ใส่ก็ได้นะครับจะเป็นใส่ไส้อะไรก็ได้ก็ไปทำดูนะครับ
อืม ค่ะ อืม ไม่ยาก
เอาละครับท่านผู้ชมเรามีอีกตั้งสองเมนูมาฝากท่านผู้ชมด้วยกันวันนี้แต่ช่วงหน้าจะเป็นเมนูอะไร
ใช่แล้ว ค่ะ ติดตามช่วงหน้าค่ะ
ครับ